การรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยบารมีขนาดไหนโยม พระพุทธเจ้าบอกว่าความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทรเนี่ยแม่น้ำทุกสายในโลกเนี่ยไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด นั่นน่ะ คนเจริญกายคตาสติหรืออานาปานสติเนี่ยเป็นเหตุให้กองกุศลทั้งหลายเนี่ยไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เห็นไหมพระพุทธเจ้าอุปมาขนาดนี้ ว่ามันเป็นกองกุศลอันยิ่งใหญ่